คลิปนี้ผมจะทอดไข่ดาว2ฟองนะครับ วิธีทอดไข่ดาว แบบ เป็นยางมะตูมแบบ กรอบนอกนุ่มใน มันทำยังไง นะครับ ตามมาดูครับตามมาชม ขั้นตอนแรก ตั้งหม้อกระทะให้ น้ำมันร้อนจัดก่อน ตั้งหม้อกระทะให้น้ำมันร้อนจัด ร้อนได้ที่ ถ้าน้ำมันมันน้อยก็เพิ่มน้ำมัน ครับเพิ่มน้ำมันไป นิดนึง วิธีที่ทอดไข่ดาวที่ สวยน่ากินต้องให้น้ำมันเยอะๆนะครับ น้ำมันเยอะๆภาชนะที่ใส่ จานครับ ทอดไข่ดาวอยู่ครับ มาดูครับ เปาะหนึ่งครับ แบบเชฟต่างประเทศครับ มาลง ฟืบ นะครับ
Wow.
ถ้าเราไม่อยากให้มัน ติดก้นกระทะเราเขย่ากระทะนิดนึง นะครับ เขย่ากระทะนิดนึงให้มันลอยตัวได้ มันจะเป็นกรอบนอกนุ่มในครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ก็คือ แบบ กรอบนอก นุ่มในยางมะตูมพอแล้วครับ นะครับประมาณนี้ ไข่กับหน้าผมเหมือนกันไหมครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ดูเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนี่เป็นยางมะตูมนะครับ
Wow.
หนึ่งฟองผ่านไป ระดับเชฟเด็กบ้านนอกแล้ว สุดยอดครับ อร่อยที่สุดในโลก ใบที่สองครับลงไป จวดสลาลา วิธีไม่ให้อยากให้มันติดก้นกระทะเขย่านิดนึงให้มันเคลื่อนไหวได้ ครับนะครับได้เรียบร้อย กรอบนอกนุ่มในมันเป็นยังไง ข้างในหวานฉ่ำ ต้องดูคลิปนี้ครับ ทอดไข่ดาวแบบ VIP กรอบแล้วพอแล้วครับ ถ้าเราไม่ปิดแล้วก็ชักปลั๊กออกเลย มาดูใกล้ๆเอาแบบตัวนี้ จะไม่ค่อยสุกนะครับเลือกได้เดี๋ยวเอาลงไป แบ่งกันไป นี่พอดีครับ จะไม่ค่อยสุกเลย นี่จะเป็นยางมะตูมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม น่ากินน่าทานไหมล่ะ พอแล้ว สุดยอดไหมครับ คลิปนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอัปเดตหรือแนะนำขั้นตอนวิธีทำการทอดไข่ดาวหรือไข่เจียว ให้ชมให้ดูอีกครั้งนะครับ ขอบคุณในการรับชมคลิปครับ ขอบคุณในการเสียเวลารับชมคลิปของเด็กบ้านนอก ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ